นะการเคลื่อนไหวของเขายิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บล่าสุดนะฮะอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของเขานะปรากฏว่าก็ถูกปลดออกและก็ถูกไล่ออกก่อนหน้านั้นคนของเขาเหมือนกันนะ เป็น ระดับผู้อำนวยการ ที่เกี่ยวข้องกับ คณะกรรมการการสื่อสารหรือโทรคมนาคมก็โดนถูกดำเนินคดีจำคุกไป5ปียิ่งลักษณ์ก็โดนคดีเพิ่ม นะครับในเรื่องของ การฮั้ว นะการจัดทำนิวมีเดียซึ่งพาดไปยังสื่อด้วยซึ่งตอนนี้สามารถดำเนินการได้กฎหมายแหละไม่จำเป็นจะต้องมีการออกกฎหมายเพิ่มเติมเพราะ กฎหมายนั้นครอบคลุมสำหรับ เรื่องการสกัด คนที่หนีไปต่างประเทศเกี่ยวข้องกับกิจการในประเทศไทยซึ่งปัจจุบันตามกฎหมายมีความผิด อยู่แล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการออกกฎหมายนะครับนักวิชาการก็เรียกร้องให้มีการออกกฎหมายสกัด นะครับผู้ที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศ นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะว่าใครที่หลบหนีคดีแล้วเกิดอะไรขึ้น
ลบดอนปฐมพงศ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กว่า รัฐบาลควรต้องเร่งมีกฎหมายอีกข้อเพื่อสกัดสงครามพันทางอีกช่องทางครับ บุคคลที่โกงชาติโกงแผ่นดินแล้วหลบหนีคดีอาญาแผ่นดินไปอยู่ต่างประเทศอย่างขี้ขลาดตาขาว ไร้ศีลธรรม ไร้ความรับผิดชอบ ห้ามคนเช่นนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในกิจการของเมืองไทยอีก พรรคไหน หรือนักการเมืองไหนติดต่อคนโกงชาติโกงแผ่นดินที่หลบหนีคดีอาญาเช่นนี้ มีความผิดตามกฎหมาย หากเป็นปัจเจกชนจะถูกตัดสิทธิทางการเมือง หากเป็นสื่อมวลชนจะถูกเพิกถอนใบอนุญาต หากเป็นพรรคการเมือง จะถูกเสนอให้ยุบพรรคได้ทันที คนที่ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง โกงชาติโกงแผ่นดินแล้วหนีคดีเช่นนี้ ไม่มีความชอบธรรมใดๆที่จะไปสั่งสอนคนอื่นได้ ไม่ควรมีที่ยืนในสังคมไทย หากเราคิดจะต่อต้านการทุจริตอย่างจริงจังครับ
ในเชิงงานวิเคราะห์เรายังคงเห็นการเคลื่อนไหวของทักษิณผู้ต้องหาหลบหนีคดีที่เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นโทนี่ก่อนหน้านี้มียศพันตำรวจโทปรากฏว่าถูกถอดยศ ถอดเครื่องราชนะครับเหลือเพียงด็อกเตอร์ นะครับตอนนี้ปรากฏว่านักวิชาการนะก็แนะรัฐบาลก็ออกกฎหมายสกัดคนหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศห้ามเกี่ยวข้องกับกิจการไทยอีกต่อไป นะครับนายปฐมพงศ์ โพประเสริฐนันท์นักวิชาการด้านบูรพคดีประวัติศาสตร์ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่ารัฐบาลควรต้องมีการเร่งออกกฎหมายอีกข้อเพื่อสกัดสงครามนะครับพันทางอีกช่องทางหนึ่งครับนะครับบุคคลที่ฉ้อโกงชาติโกงแผ่นดินและหลบหนีคดีอาญาไปอยู่ต่างประเทศอย่างขี้ขลาดตาขาวนะครับไร้ศีลธรรมไร้ความรับผิดชอบห้ามคนเช่นนี้มาเกี่ยวข้องในกิจการของประเทศไทยอีก พรรคไหนหรือนักการเมืองไหนติดต่อคนโกงชาติโกงแผ่นดินที่หลบหนีคดีอยู่ อาญาเช่นนี้มีความผิดตามกฎหมายหากเป็นปัจเจกชนจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองหากเป็นสื่อมวลชนจะถูกเพิกถอนใบอนุญาตหากเป็นพรรคการเมืองจะถูกเสนอให้มีการยุบพรรคทันที คนที่ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงโกงชาติโกงแผ่นดินและหลบหนีไปนั้นไม่มีความรับผิดชอบใดๆที่จะไปสั่งสอนคนอื่นได้จึงควร มีที่ยืนจึงไม่ควรมีที่ยืนในสังคมไทย หากเราคิดจะต่อต้านการทุจริต อย่างจริงจังนะครับซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ประกาศ นะครับที่จะ ต่อต้านในเรื่องของการคอร์รัปชันด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์ก็พูดง่ายๆคือเขาก็เรียกร้องนะครับปฐมพงศ์ก็เรียกร้องให้ มีการออกกฎหมายเอาผิดกับ นักการเมืองพรรคการเมืองสื่อมวลชน นะครับที่ให้การสนับสนุน กลุ่มที่หลบหนีคดีโดยเฉพาะคดีทุจริตนะไปหนีอยู่ต่างประเทศหลบหนีเนี่ย ให้ดำเนินคดียุบพรรคพรรคการเมืองก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะสื่อมวลชนก็เพิกถอนใบอนุญาต นะครับหลักของเขามีง่ายๆแบบนี้แต่ปัจจุบันกฎหมายของไทยมีแบบนั้นหรือไม่ปัจจุบันกฎหมายมีนะครับในประเทศไทยพรรคการเมืองถ้าได้รับการครอบงำเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดลักษณะเช่นนี้ถูกตัดสิทธิ์ยุบพรรคที่ผ่านมาก็มีการยื่นให้มีการยุบพรรคโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยไปแล้ว นะครับตอนนี้ถูกดำเนินการยื่นยุบพรรคไปเรียบร้อยนั่นคือประการที่1ประการที่2สื่อมวลชนเนี่ยถ้า นะไปเกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าวหรือนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องกับลักษณะดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือว่าเป็นนักการเมือง สิ่งที่เกิดขึ้นมีความผิดตามกฎหมายไหมถ้าไปให้การสนับสนุนนะครับให้ที่พักพิงก็มีความผิดตามกฎหมายสื่อมวลชนนำเสนอข่าวในลักษณะเขาเคลื่อนไหวอะไรยังไงมีความผิดตามกฎหมายไหมไม่มีความผิดตามกฎหมายแต่ไปให้การสนับสนุนนะครับศึกษาเกี่ยวข้อง นะครับว่าเกี่ยวข้องแล้วอำนาจคณะกรรมการกสทช.เนี่ยสามารถดำเนินการได้ตามกฎหมายนะครับกับสื่อเหล่านั้นซึ่งก็มีหลายสื่อนะสื่อฝั่งเสื้อแดงก็ถูกดำเนินคดีในลักษณะดังกล่าวถูกปิดถูกเพิกถอนใบอนุญาตจาก ทีวีดิจิตอลนะถูกเพิกถอนไปเป็นนิวมีเดียจนถึงปัจจุบันนี้ก็ถูกลดทอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้สามารถดำเนินการได้ทั้งเรื่องของกฎหมายนะครับทั้งเรื่องของพฤติกรรม อย่างไรก็ตามในทางกลับกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะการเคลื่อนไหวของเขายิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บล่าสุดนะฮะอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของเขานะปรากฏว่าก็ถูกปลดออกและก็ถูกไล่ออกก่อนหน้านั้นคนของเขาเหมือนกันนะ เป็น ระดับผู้อำนวยการ ที่เกี่ยวข้องกับ คณะกรรมการการสื่อสารหรือโทรคมนาคมก็โดนถูกดำเนินคดีจำคุกไป5ปียิ่งลักษณ์ก็โดนคดีเพิ่ม นะครับในเรื่องของ การหัว นะการจัดทำนิวมีเดียซึ่งพาดไปยังสื่อด้วยซึ่งตอนนี้สามารถดำเนินการได้กฎหมายแหละไม่จำเป็นจะต้องมีการออกกฎหมายเพิ่มเติมเพราะ กฎหมายนั้นครอบคลุมสำหรับ เรื่องการสกัด คนที่หนีไปต่างประเทศเกี่ยวข้องกับกิจการในประเทศไทยซึ่งปัจจุบันตามกฎหมายมีความผิด อยู่แล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภวาผวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย